สวัสดีครับ ผมนายปวเรศ ภักดีเจริญ วันนี้จะมาพูดเรื่องเงินเฟ้อเกิดจากอะไร สาเหตุของการเกิดเงินเฟ้อ โดยทั่วไปแล้วจะมี การเกิดจาก 2 ประเด็นด้วยกันได้แก่ 1. ผู้บริโภคมีความต้องการการซื้อสินค้าบริการ และแต่สินค้าบริการนั้นกลับมีในตลาดไม่เพียงพอทำให้ผู้ขายมีการปรับราคาสินค้าบริการสูงขึ้น 2. ผู้ผลิตต้องแบกรับต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นจึงต้องให้ผู้ต้องการปรับราคาสินค้าบริการให้สูงขึ้นตามไปด้วย แต่ภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นทั่วโลกที่เผชิญอยู่ในตอนนี้ มาจาก 3 เหตุผลด้วยกัน 1. ภาวะของการแพร่ระบาดของโควิด-19 ส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานเนื่องจาก ต้องมีการหมุนเวียน กำลังแรงงานเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ส่งผลให้ภาคการผลิตมีกำลังลดลง 2. ผลกระทบจากนโยบายทางการเงินของธนาคารกลาง ที่ก่อนหน้านี้มีการอัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจเพื่อลดผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด-19 และเพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวได้ไวที่สุด 3. ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน เนื่องจากมีหลายประเทศ มีมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย รัสเซียในฐานะผู้เป็นผู้ผลิตส่งออกน้ำมันรายใหญ่ ของโลกจึงต้องตอบโต้ด้วยการ ลดอุปทานของน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ส่งผลให้ราคาพลังงานทั่วโลกพุ่งสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นเลยทำให้เกิดเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง ผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อทั่วโลกที่เราเห็นได้ชัดที่สุดคือ ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นจากปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน ที่หากยังมีความยืดเยื้อก็มีแนวโน้มเศรษฐกิจไทยจะเกิดชะลอตัว เพราะได้รับผลกระทบจากการส่งออก นักลงทุนควร ลงทุนในสินทรัพย์อะไรดี เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อ เพื่อให้พอเรายังเติบโตและสร้างกำไรในกระเป๋าได้ 1. ทองคำ เนื่องจาก เป็นสินทรัพย์ที่มีราคาเคลื่อนไหวเป็นทิศทางเดียวกันกับอัตราเงินเฟ้อ 2. ตราสารหนี้ระยะสั้น เนื่องจากการปรับ ขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดเงินเฟ้อทำให้ความผันผวนของเศรษฐกิจหนี้ระยะสั้นมีน้อยกว่า ตราสารหนี้ระยะยาว หุ้นของบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าบริการจำเป็นต้องดำรงชีวิตเนื่องจากเป็นสิ่งที่ต้องการในชีวิตประจำวันจึงได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อน้อย เพราะถึงแม้ว่าราคาสินค้าจะสูงขึ้นแต่ความต้องการบริโภคยังเท่าเดิม หุ้นที่ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลสูง มีประวัติจ่ายสม่ำเสมอ ถือเป็นจังหวะที่ดีในการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงของตลาด หุ้นที่ผันผวน กองทุน อสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนอาร์อี เนื่องจากอัตราค่าเช่าเป็นไปตามภาวะเงินเฟ้อ จึงไม่มีผลกระทบ ความผันผวนในตลาด